วันนี้เราจะมาพูดถึงวัฒนธรรมการเดทในปัจจุบัน ที่กำลังเป็นที่ถกเถียงว่าเดทแรกเนี่ยใครควรจะเป็นคนจ่าย ผู้ชายต้องจ่ายหรือควรจะหารกัน ก่อนอื่นเลยขอพากลับไปพูดถึงธรรมชาติและสรีระร่างกายของทั้งผู้ชายและผู้หญิงก่อน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลย ซึ่งสรีระร่างกายของผู้ชายเนี่ยถูกออกแบบให้มีความแข็งแรง มีพละกำลังมาก แล้วก็มีหน้าที่ในการปกป้องดูแล แล้วก็ออกล่าออกไปทำงานกลับมาเพื่อดูแลครอบครัว ส่วนร่างกายของผู้หญิงเนี่ยถูกออกแบบให้บอบบางกว่าแข็งแรงน้อยกว่าผู้ชาย แต่ว่ามีความแข็งแกร่งมากพอที่จะโอบอุ้มอีกหนึ่งชีวิตเอาไว้ แต่ผู้หญิงเนี่ยจะมีพลังในเรื่องของความอ่อนโยน ความอบอุ่น การดูแล support ความสงบทางใจ ซึ่งพลังที่ผู้หญิงมีเนี่ยมันเป็น soft power แต่ผู้ชายเนี่ยจะมีความ masculine power มากกว่า ก็คือจะมีความแข็งแรงทางกายในการปกป้อง ซึ่งผู้หญิงก็ต้องการที่จะได้รับการปกป้องดูแลเหมือนกัน ซึ่งทั้งสองทั้งผู้ชายและผู้หญิงต้องการกันและกัน เพื่อให้เกิดความสมดุล ซึ่งในยุคปัจจุบันสมัยใหม่เนี่ยบางทีผู้หญิงก็ทำงานเก่งขึ้น ดูแลตัวเองได้ดีขึ้น จนทำให้ผู้ชายบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าถูกลดความสำคัญในชีวิตลงไป ซึ่งผู้ชายในยุคสมัยใหม่ก็บางคนอาจจะมีความอ่อนโยนมากขึ้น แล้วก็มีในเรื่องของระเบียบในการจัดการดูแลในในเรื่องของเรื่องภายในบ้านละเอียดอ่อนอ่ากว่าในยุคสมัยก่อน แต่สิ่งหนึ่งที่มันไม่เคยเปลี่ยนเลยก็คือสรีระทางร่างกายตามธรรมชาติของทั้งผู้ชายและผู้หญิง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทั้งบทบาทหน้าที่และสรีระร่างกายเนี่ยเราต้องหาสมดุลให้เจอในการที่จะไปต่อในการที่จะเริ่มความสัมพันธ์ที่ตอบโจทย์กันและกัน ดังนั้นเนี่ยการเดทในครั้งแรก อ่าถ้าให้ตอบโจทย์ที่สุดก็คือผู้ชายเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายในการเดทแรก ซึ่งมันจะสะท้อนให้เห็นถึงบทบาทการที่เราสามารถปกป้องดูแลเขาได้ตามธรรมชาติ ถึงแม้ว่าเราจะได้ไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อก็ตาม ซึ่งในเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยคุณสามารถ plan เองได้เลย ว่าเอาเท่าที่คุณจ่ายไหว โดยที่ไม่ได้เดือดร้อนคุณแล้วทำให้ตัวเองรู้สึกว่าเออถูกเอาเปรียบโดยผู้หญิง มันมีเยอะเลยนะร้านอาหารดีๆวิวสวยๆที่ราคาไม่แพงที่อ่าสามารถเอื้อมถึงได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันสะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพการวางแผนในการใช้ชีวิตของคุณออกมาด้วยในระดับหนึ่งเลยให้ให้กับผู้หญิงคนนี้ได้เห็น แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าอยากจะต้องการให้มันแฟร์ทั้งสองฝ่าย คุณต้องการที่จะแชร์ค่าใช้จ่ายกันในเดทแรก อาจจะเป็นทั้งฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิง คุณต้องสื่อสารออกมาให้ชัดเจนนะว่าเออเราต้องการแชร์กันนะ เพื่อให้รู้สึกว่าอ่าเราเราเท่าเทียมกัน คือต้องคุยกันตั้งแต่แรก ๆเลยว่าเธอโอเคไหมกับเรื่องนี้ เพื่อที่จะดูว่าเออความต้องการมันตรงกันไหมเพื่อที่จะไม่ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยอึดอัดใจเวลาที่จะต้องไปไหนด้วยกัน แล้วผู้หญิงเราเนี่ยเวลาเดทแรกตอนไปเจอกันเนี่ยเราก็ควรจะถามเขาเหมือนกันว่าต้องการที่จะให้ช่วยหารช่วยออกค่าใช้จ่ายอะไรไหม เพราะว่าเพื่อเป็นการทำให้เขารู้สึกว่าเออมันไม่เป็นภาระของเขาอยู่ฝ่ายเดียว ซึ่งผู้ชายส่วนใหญ่มักจะปฏิเสธ แต่ถ้าผู้ชายเสนอที่จะเป็นคนจ่ายให้ให้ขอบคุณเขาแล้วก็ แสดงท่าทีว่าเออเราประทับใจกับสิ่งที่เขาตั้งใจทำให้สิ่งที่เขาเลือก แล้วก็ถ้าไปร้านขนมถัดไปอะไรเงี้ยให้เราเป็นฝ่ายที่เป็นคนซื้อขนมหรือซื้อกาแฟเลี้ยงคืนเขาบ้างเหมือนกัน เพื่อที่แสดงให้เห็นว่าเออเราแฟร์นะ แล้วก็เราไม่ได้มาเอาเปรียบคุณนะ คือสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าใครจ่ายมากจ่ายน้อย แต่มันเป็นการใส่ใจความรู้สึกของกันและกันมากกว่า แล้วถ้าผู้ชายที่เขามีความเป็นผู้ใหญ่มีความเป็นสุภาพบุรุษ เป็นผู้นำโดยธรรมชาติเนี่ยเขาก็จะไม่ไม่มานั่งถามว่าเออแล้วเธอให้อะไรกับฉันได้บ้างเพราะเขาอาจจะรู้หน้าที่ของตัวเองในการที่จะต้องดูแลคุณปกป้องคุณแล้วก็อยากดูแลคุณมากกว่าที่จะมาถามสิ่งเหล่านี้การดูแลอย่างเช่นการจดจำรายละเอียดเล็กๆน้อยๆสิ่งที่เราเคยบอกว่าชอบไม่ชอบหรือว่าการเปิดประตูให้การถือของการช่วยถือกระเป๋า การช่วยยกของหนักการเดินไปส่งคุณให้ถึงบ้านว่าเห็นว่าคุณปลอดภัยดีคือสิ่งเหล่านี้มันไม่ต้องใช้เงินเลยหรือแทบไม่ต้องใช้เงินเลยด้วยซ้ำแล้วซึ่งสิ่งเหล่านี้มันแสดงถึงความใส่ใจความอบอุ่นความแบบปลอดภัยที่ได้รับการดูแลปกป้องซึ่งสิ่งเหล่านี้ถึงแม้มันจะไม่ได้ใช้เงินเลยแต่มันมีค่ามากเลยนะสำหรับใจผู้หญิง แล้วถ้าผู้หญิงเราได้รับการดูแลดีแบบนี้แล้วอะสิ่งที่ผู้หญิงเราควรตอบแทนเลยก็คือ emotional support ก็คือการเป็นความสงบทางใจการเป็นคนที่คอยให้กำลังใจเขาเป็นแรงผลักดันที่เป็นพลังงานบวกให้ความสงบให้กำลังใจดูแลในเรื่องของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ที่เขายังขาดอยู่การคอยอยู่เคียงข้างในวันที่เขาอยู่ในเหตุการณ์ที่มันยากลำบากหรืออะไรก็ได้ที่เขาอาจจะไม่สามารถทำได้แต่เราสามารถทำได้ก็คือให้ได้รับอย่างสมดุลกันเพราะว่าผู้ชายเองก็ต้องการที่จะถูกรักได้รับความรักแล้วก็ควรได้รับการเอาใจใส่เหมือนกันนะคือไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ต้องการที่จะถูกเห็นคุณค่าด้วยกันทั้งสองฝ่ายในสิ่งที่เราหรือเขาตั้งใจทำให้กันและกัน แต่ถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ยไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกันนะคะแทนที่คือในยุคนี้มักจะชอบ ghosting หายกันไปเฉยๆค่อนข้างบ่อยมากซึ่งมันจะทำให้อีกฝ่ายที่แบบยังอารมณ์ค้างอยู่เกิดความสับสนว่าแบบเออฉันทำอะไรผิดฉันไม่ดีพอหรือว่าอะไรยังไงทำไมเขาถึงเงียบหายไปซึ่งอันนี้มันคือปัญหาใหญ่ระดับโลกเลยคือเป็นกันทั่วโลกซึ่งส่วนตัวมองว่าการสื่อสารสำคัญไม่ว่าเราจะโอเคตรงไหนหรือไม่โอเคตรงไหนเราสื่อสารกันไปตรงๆแบบสุภาพแบบมีมารยาทได้นะคืออยากจะรณรงค์เลยว่าเออถ้าเรารู้สึกว่าเราไปด้วยกันไม่ได้จริงๆรู้สึกว่าเออในบางอย่างเนี้ยเราเรารับไม่ได้จริงๆบอกลากันอย่างสุภาพได้อย่างน้อยเขาก็จะได้ไม่งงว่าเอออยู่ดีเธอหายไปไหนเธอบอกว่าเธอขอไปกินข้าวแป๊บหนึ่งขอไปอาบน้ำแป๊บหนึ่งแล้วหายไปเลยหนึ่งสัปดาห์หรือหายไปเลยหนึ่งเดือนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบางทีถ้าไม่กล้าบอกต่อหน้าอย่างน้อยส่งข้อความเสียงโทรไปส่งข้อความเสียงหรืออย่างน้อยพิมพ์ไปก็ได้ว่าเอออ่าเราคิดว่าไลฟ์สไตล์ของเราแล้วก็เป้าหมายของเราเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงกันนะเราก็เคารพความต้องการของเธอนะอะไรเงี้ยเราก็อ่าขอให้เธอเนี่ยเจอคนที่อ่า match กับเธอก็ขอบคุณความทรงจำดีๆช่วงเวลาอันมีค่าที่ผ่านมาที่ที่เราเคยไปเดทกันอยู่ด้วยกันแล้วเราก็ขอให้เธอโชคดีนะอย่าโกรธกันนะอะไรเงี้ยเราไม่อยากให้เราทั้งคู่เนี่ยต้องเสียเวลาต่อกันหรือฝืนว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่โอเคจริงๆมันไม่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เราจริงๆซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้อีกฝ่ายอ่ะ คือรู้สึกว่าโอเคฉันไม่ค้างคาใจแล้วตอนแรกมันอาจจะเสียใจแหละว่าแบบจะทำอะไรผิดไหมแต่มันดีกว่าการที่อยู่ดีๆหายไปเฉยๆแบบปล่อยให้งงไปคิดมากไปเองแน่นอนแล้วพอพักหนึ่งเนี่ย เราเราจะขอบคุณแล้วก็รู้สึกว่าเออเราเคารพในความต้องการและความกล้าหาญในการพูดความจริงของคุณนะ คือมันเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็จากกันแยกย้ายกันไปด้วยดี และมารยาทพื้นฐานอีกอย่างในการเดทที่ควรมีก็คือ เดทใครเดททีละคนโฟกัสทีละคน คือมันเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันจริงๆนะว่าเอออย่างน้อยเนี่ยเราใช้เวลาด้วยกันอย่างเต็มที่โฟกัสกันได้อย่างเต็มที่แล้วถ้ามันไม่ตอบโจทย์จริงๆ ต่างคนเราก็ต่างแยกย้ายกันด้วยดีแค่นั้นเอง ดีกว่ากับการที่ทำให้ต่างฝ่ายต่างรู้สึกแย่หรือรู้สึกว่าตัวเองเป็นตัวเลือก ซึ่งไม่ไม่ควรมีใครต้องมารู้สึกแบบนี้ แล้วสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นทฤษฎีส่วนตัวของเรานะ มันก็ไม่มีอะไรผิดหรือถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งแต่ละคนก็นำมาปรับให้เข้ากับสไตล์ของตัวเอง ความต้องการของตัวเอง แล้วก็เคารพความต้องการของคนอื่นด้วยเหมือนกันนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการสื่อสารให้ชัดเจนเท่านั้นเอง แล้วหวังว่าคำพูดของเราจะทำให้ทุกคนเห็นคุณค่าในตัวเองและผู้อื่นนะคะ